โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่กับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้ เป็นแบบสปอร์ตแบบสปอร์ต จะเรียกว่าสปอร์ตอะไร sport touring เหรอ ผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้หมอบมากแล้วก็ไม่ได้ตัวตรงมากครับ โฉมนี้มากับโช้คหน้า upside down ดูสิทุกคน นี่ครับ ผมว่าต้องขี่ง่ายแน่ๆ หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องลอง หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอล แอล อี ดี แล้วนะครับเนี่ย หน้าโชว่าครับทุกคน ไม่เล็กนะครับ ใหญ่นะครับ ถังน้ำมันใหญ่นะ ออกแบบมาเพื่อแบบรับกับขาครับ ขาผู้ขับขี่ครับ โอ้ย นี่ ดูท่อก่อนครับ น่าจะหวานเจี๊ยบครับ ท่อไทยทำนะ คนไทยทำเองครับ ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนบอกเลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปลองขี่กัน คันนี้จะเป็นยังไง ไปครับ มาครับทุกคน Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ โฉม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เสียงหวานเจี๊ยบแน่นอน ท่อไทยแท้ อื้อหือ บอกแล้วครับ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกโอ้ย เนี่ยครับเสียงหวานเจี๊ยบ โอ้โห แรงนะครับ โอ้โห เสียงหวานมาก ทุกคนครับ อืม ดูสิผมบอกแล้วมันไม่ได้ก้มมากแล้วก็ไม่ได้ตัวตรงมากนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าสไตล์ไหนนะ น่าจะ sport touring โอ้โห Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ครับทุกคน มากับหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลครับ แอล อี ดี โคตรล้ำ โช้คหน้า upside down ครับ นุ่มมาก ขี่นี่แบบ เบาหยองครับ เบามาก ไม่ได้เล็กนะครับ ถังน้ำมันใหญ่นะ ท้ายโด่ง เบาะต่ำ เบาะคนขับมันก็จะต่ำหน่อย ทำให้แบบ ขี่ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ควบคุมง่าย โอ้โห เสียงหวานเจี๊ยบครับ ใช้ในเมืองนี่ คล่องตัวมากๆครับ แรงนะ วันนี้บอกเลย แรงมากครับ หกร้อยห้าสิบ อาร์ ฮะ <laughs> โอ้โห เลียครับเต็มที่ครับผม <laughs> ไม่ค่อยคิด โอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับ หวานหวาน เจี๊ยบเจี๊ยบ โอ้โห แล้วแบบ ชิวหน้าดีมากครับ วันนี้ลมมันเลยหัวผมไปหมดอะ ไม่รู้สึกว่ามันต้านนะครับ ขี่ในเมืองแบบ ใช้งาน ทุกวันได้อะครับ เป็นรถสปอร์ตที่ใช้งานทุกวันได้ครับ หวานเจี๊ยบทุกคนครับ อุบัติเหตุครับทุกคน เป็น สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ โหโอเคครับ เป็นรถที่ดีครับ Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ครับ ผมจะ F ตลอดเลยนะ เป็น R แล้วนะโฉมนี้ ขี่ง่ายเสียงหวานเจี๊ยบสี่สูบเรียงครับ ขับได้ทุกวันแน่นอนไปทำงานเนี่ย สุดยอดครับ โอเคครับทุกคน บ๊ายบายครับ